สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีอย่าง Pirelli Authorized Distributor by เอ ที วี Thailand ผู้ผลิตยางรถยนต์สัญชาติอิตาลี ผู้นำด้านยางรถยนต์ระดับโลกที่จะคอยสนับสนุนพวกเราตลอดการแข่งขัน Formula1 ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับทุกคนเรากลับมาพบกันอีกแล้วกับช่วง Reflex Talk เช่นเคยครับหลังจบเกมการแข่งขันเราจะมาพบกันแบบนี้ที่นี่ทุกสัปดาห์ที่มีเกมการแข่งขันกันแล้ววันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการแข่งขัน Formula1 สนามที่ หก กับไมอามี่กลางปีพร้อมกับห้าประเด็นสำคัญที่นำมาฝากทุกคนเช่นเคยจะมีประเด็นอะไรบ้างเราไปดูพร้อมกันครับ ประเด็นแรกไมอามี่สนามที่เต็มไปด้วยเซเลบ นับว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะครับเมื่อใดที่ Formula1 เดินทางมาแข่งขันกันบนแผ่นดินอเมริกาประเทศที่อุดมไปด้วยเซเลบคนดังมากมายจากหลากหลายสาขาอาชีพไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงนักกีฬาไปจนถึงนักธุรกิจ แต่ถ้าว่าคนที่โดดเด่นและดึงดูดความสนใจจากผมได้มากที่สุดคงจะหนีไม่พ้น Lalisa manobal หรือ Lisa Blackpink ที่ปรากฏตัวที่ไมอามี่กลางปีปีนี้ด้วยเมื่อลิซ่าปรากฏตัวในงานแบบนี้แน่นอนว่าจะต้องรับหน้าที่สำคัญสำคัญในกลางปีอย่างแน่นอนเริ่มจากการเปิดตัวนาฬิกา แท็ก ฮอยเออร์ ร่วมกับ Red Bull Racing และได้รับโอกาสให้เป็นผู้โบกธงตราหมากรุกรับนักแข่งเข้าสู่เส้นชัยด้วยทำให้ลิซ่ากลายเป็นคนไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้รับเกียรติให้เป็นผู้โบกธงตราหมากรุกในการแข่งขัน Formula1 ชิงแชมป์โลกนับว่าเป็นความภาคภูมิใจของแฟนๆชาวไทยที่สุดและเชื่อเลยว่าธงตราหมากรุกและรถแข่ง Formula1 จะแพงขึ้นกว่านี้อีกหลายเท่าหลังจากการมาเยือนของน้องลิซ่าอย่างแน่นอนครับเพราะน้องจะหยิบจับอะไรก็ขายดิบขายดีไปหมดแบบนี้ใครจะซื้อทีม Red Bull รีบเลยนะครับส่วนใครที่มีรถแข่ง Formula1 เก็บไว้ในบ้านณเวลานี้เตรียมตัวขายกันได้เลยนะครับอย่าถือนานเดี๋ยวติดดอย ประเด็นถัดมาประเด็นที่สองผู้ที่ไม่สมหวังในไมอามี่ เมื่อมีผู้ที่สมหวังแน่นอนว่าจะต้องมีผู้ผิดหวังเสมอเริ่มจากสองวิลเลียมอเล็กซานเดอร์อัลบอนยังคงไม่สมหวังอีกหนึ่งสนามผมคิดว่าการที่วิลเลียมยังคงไม่สามารถกลับมาอยู่ในจุดที่ดีได้จุดเปลี่ยนน่าจะเกิดขึ้นหลังจากความเสียหายครั้งใหญ่ที่ออสเตรเลียนกลางปีทำให้วิลเลียมและอัลบอนยังคงหาทางกลับมาอยู่ในจุดที่ดีได้ยาก นอกจากอัลบอนอีกคนที่น่าสงสารสุดๆก็คือ teammate อย่างโลแกนซาเจนต์พระรองในทีมวิลเลียมผู้อับโชคใน home race สนามแรกในไมอามี่ของเขาจบลงด้วยการต้อง retire ออกจากการแข่งขันหลังจากการปะทะกันระหว่างเขากับเควินแมกนูเซนเกิดเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการแข่งขัน safety car ต้องออกมาวิ่งเพื่อรอเก็บกู้รถของซาเจนออกจากสนามการปะทะกันในครั้งนี้น่าเห็นใจน้องจ่าสุดๆเพราะถูกเคแม็กชนจนเขาต้องออกจากการแข่งขันไปในขณะที่คู่กรณีของเขาอย่างเคแม็กก็ถูกสจวตลงโทษด้วยการบวกเวลาเพิ่มสิบวินาทีแต่นั่นก็ยังทำให้รถของเขาแข่งขันต่อได้จนจบถึงแม้จะเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายก็ตาม นอกจากวิลเลียมส์ ออสการ์ พิอัสตรีจากแมคลาเรนก็คือผู้ผิดหวังในสนามนี้เช่นเดียวกัน ออสการ์ที่ออกสตาร์ทจาก grid ที่ หก เริ่มต้น race ได้ดี แต่จุดพลิกผันที่ทำให้อันดับของเขาต้องหล่นลงไปจบในอันดับที่ สิบสาม มาจากจังหวะการเบียดแย่งอันดับกันกับคาร์ลอสไซน์จากเฟอร์รารี่ทั้งคู่พยายามแซงกันในหลายจังหวะเฉี่ยวกันไปเฉี่ยวกันมาจนกระทั่งปะทะกันในที่สุดเป็นรถของออสการ์ที่ได้รับความเสียหายที่บริเวณจมูกหน้าทำให้เขาต้องนำรถเข้า pit เพื่อเปลี่ยนชิ้นใหม่ออกมาและนั่นก็ทำให้อันดับของออสการ์ร่วงลงไปอยู่ท้ายแถวถึงแม้จะไล่ทำอันดับขึ้นมาได้แต่ก็ไม่ทันกับรอบการแข่งขันที่เหลือเข้าเส้นชัยในอันดับที่ สิบสาม ไปในที่สุดทำให้ไมอามี่เป็นสนามแรกของปีนี้ที่ออสการ์ พีแอสตรีไม่สามารถคว้าคะแนนได้เคราะห์ซ้ำกรรมซัดคะแนน fastest lap หนึ่งคะแนนที่น้องทำได้ก็ถูกริบคืนไปเนื่องจากว่าเขาไม่สามารถทำอันดับขึ้นมาจบในสิบอันดับแรกได้ทำให้หนึ่งคะแนนนั้นกลายเป็นว่าโมฆะน่าสงสารเจ้าหนูออสการ์จริงๆนะครับหากน้องใจเย็นกว่านี้อีกนิดผลการแข่งขันอาจจะไม่ออกมาในรูปแบบนี้แต่ก็นั่นแหละครับผมเป็นแค่คนดูไม่สามารถรับรู้ถึงความรู้สึกณเวลานั้นของน้องได้มันไวเกินกว่าจะไต่ตองได้อย่างถี่ถ้วนเป็นกำลังใจให้กับออสการ์ พีแอสตรีต่อไปครับ นอกจากนั้นยังมีผู้ที่ไม่สมหวังอีกหลายคนเลยครับในอันดับท้ายๆที่ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงไม่ว่าจะเป็นแดเนียล ริเคียโดสองคนจากทีมคิกเซาเบอร์แลนซ์ สโตรก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ไม่สมหวังทุกๆคนเลยนะครับ ประเด็นถัดมาประเด็นที่สามผู้ที่สมหวังในไมอามี่ เมื่อมีผู้ผิดหวังแน่นอนว่าก็ต้องมีผู้สมหวังเช่นกันในประเด็นนี้ใครที่มีคะแนนก็จัดว่าอยู่ในผู้ที่สมหวังกันทั้งหมดนะครับแต่คนที่ดูจะสมหวังจริงๆกับการได้คะแนนในสนามนี้คงจะหนีไม่พ้นนักแข่งจากทีมอัลพีนอย่างเอสเตอร์บานโอคอนปลดล็อกสักทีนะครับสำหรับทีมแข่งสัญชาติฝรั่งเศสทีมนี้กับห้าสนามที่ผ่านมาพวกเขาไม่สามารถเข้าใกล้อันดับที่มีคะแนนได้เลยจากทีมกลางตารางกลายมาเป็นทีมท้ายตารางซะงั้นในปีนี้การคว้าหนึ่งคะแนนมาได้นับว่ามีความสำคัญกับพวกเขาเป็นอย่างมากไม่แน่นะครับว่าหนึ่งคะแนนจากสนามนี้อาจจะกลายมาเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้อัลพีนกลับมาอยู่ในจุดที่พวกเขาเคยยืนได้ในขณะที่ teammate ของโอคอนอย่างเปียแกสตรีก็สามารถจบการแข่งขันในอันดับที่ สิบสอง ได้แม้จะไม่มีคะแนนแต่ก็เป็นอันดับที่เข้าใกล้ top สิบ มากยิ่งขึ้นผมจึงจัดว่าพวกเขาคือหนึ่งในทีมที่สมหวังในสนามนี้ครับ อีกหนึ่งคนที่ผมคิดว่าคะแนนที่เขาทำได้มีความสำคัญกับทั้งตัวเขาและทีมมากก็คือรถแข่งหมายเลข ยี่สิบสอง จากทีมวีซ่า อาร์ บี ของยูกิซึโนดะนักขับแดนซามูไรคนนี้ถือได้ว่าเป็นเดอะแบกของทีมเลยก็ว่าได้เป็นหนึ่งในนักขับที่มีพัฒนาการในทางที่ดีขึ้นในทุกปีมาปีนี้เขาจึงขับรถแข่ง Formula1 ด้วยความมั่นใจและนิ่งมากยิ่งขึ้นที่ไมอามี่ยูกิสามารถเข้าเส้นชัยในอันดับที่ เจ็ด ได้คว้า หก คะแนนให้กับตัวเองและทีมหลังจากต้อง ดี เอ็น เอฟ ไปในสนามที่แล้วก็สมหวังกันไปนะครับสำหรับแฟนๆยูกิซึโนดะ ประเด็นถัดมาประเด็นที่สี่ในวันที่ Red Bull ถูกท้าทาย จะบอกว่าผิดคาดหรือไม่จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับสำหรับผลงานของ Red Bull Racing ในสนามนี้เพราะตลอดวันศุกร์และวันเสาร์ Red Bull ทำได้ดีมาโดยตลอดแม็กคว้าชัยชนะในรอบ sprint ได้อย่างง่ายดายเชโก้ก็ได้ที่สามมาด้วยในวันเสาร์แต่เมื่อเข้าสู่การแข่งขันจริงในวันอาทิตย์แม็กเวอร์สตาเปนที่ออกสตาร์ทจากแถวหน้าก็เริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยมฉีกหนีผู้ตามได้ในทันทีตามแบบฉบับของเขานำชนิดที่ว่าเราแทบไม่เห็นเขาในการถ่ายทอดสดเลยก็ว่าได้ จนกระทั่งการแข่งขันเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนจุดแรก แม็กที่ขับอยู่ในฐานะผู้นำดันไปชนเข้ากับเสา bollard ตัวเสากระเด็นหลุดมาอยู่ในพื้น track ทำให้ Race Control ต้องให้สัญญาณ Virtual Safety Car เพื่อให้ทีมงานเก็บกวาดเสานั้นออกจาก track ไป Red Bull จึงอาศัยจังหวะนี้เรียกแม็กเข้า pit เพื่อเปลี่ยนยาง ซึ่งสามารถลดเวลาที่ใช้ใน pit ลงได้มากกว่าเข้าในเหตุการณ์ปกติ แต่ทว่าในอีกไม่กี่รอบต่อมาในรอบที่ ยี่สิบแปด ดันเกิดเหตุการณ์ของโลแกนซาเจนที่มีผลทำให้รถ safety car ต้องออกมาวิ่ง ความได้เปรียบจึงตกไปอยู่ที่ Lando Norris ที่ไม่ได้เข้า pit ตามแม็กไปในจังหวะนั้นแลนโดจึงอาศัยจังหวะเหตุการณ์นี้เข้า pit ไปเพื่อเปลี่ยนยาง และออกมานำหน้าแม็กได้อย่างสมบูรณ์ รอการ restart อีกครั้งในรอบที่ สามสิบสอง แม้ระยะห่างของรถทุกคันจะถูกย่นระยะเข้ามาในช่วงตามหลังรถ safety car แต่รถเรดบูลของแม็กกลับไล่แซงเอาอันดับคืนจากแมคลาเรนของ Lando Norris ไม่ได้ แถมระยะห่างยังค่อยๆห่างไปเรื่อยๆอีก จากที่ชมการถ่ายทอดสดเหมือนว่าแม็กจะบ่นกับทีมว่ารถของเขาสูญเสียการยึดเกาะไปทำให้ขับได้ไม่เต็มที่นี่อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เขาไล่แลนโดไม่เข้า และต้องเข้าเส้นชัยในอันดับที่สองไปในที่สุด แม้จะผิดคาดแต่แม็กเองก็เหมือนว่ายอมรับผลการแข่งขันในวันนี้ ว่ากีฬามีแพ้มีชนะ และเขาก็ยินดีกับ Lando Norris เรียกได้ว่าชื่นมื่นกันไปนะครับสำหรับการแข่งขันที่ไมอามี่กลางปี ส่วนเซอร์จิโอเปเรสในสนามนี้ก็ดูเงียบๆไปนะครับ สตาร์ทจาก grid ที่ สี่ จบการแข่งขันในอันดับที่ สี่ ในช่วงเริ่มต้นแฟนๆเปเรสอาจจะหวาดเสียวเล็กน้อยนะครับจากการพุ่งขึ้นมาของเขาอย่างกับตอร์ปิโดบกทำให้สูญเสียอันดับจากจังหวะนั้นไปจนต้องเหนื่อยไล่อันดับคืนตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับความสูสีระหว่างเรดบูลกับทีมอื่นๆในการแข่งขันสนามนี้การเปลี่ยนผู้ชนะบ้างทำให้ผมและเชื่อว่าหลายคนคงจะดูการแข่งขัน Formula1 ได้สนุกขึ้นคุ้มค่ากับการอดหลับอดนอนจริงๆครับตลอดสุดสัปดาห์นี้ และประเด็นสุดท้ายจะเป็นใครไปไม่ได้พระเอกของสนามนี้อย่าง Lando Norris เป็นครั้งที่สองของปีแล้วนะครับที่ผู้ชนะไม่ใช่แม็กเวอร์สตัปเปนเป็น Lando Norris ที่ปาดหน้าคว้าชัยชนะไปได้ในส่วนของเหตุการณ์การพลิกขึ้นมาชนะของแลนโดนั้นผมได้พูดไปแล้วในประเด็นของแม็กประเด็นนี้ผมขอยกให้เป็นประเด็นแสดงความยินดีกับเจ้าจิ๋วแล้วกันนะครับ สิ้นสุดการรอคอยสักทีสำหรับชัยชนะแรกของเจ้าจิ๋ว Lando Norris นักขับอนาคตไกลที่ทุกๆคนต่างรักเขาสังเกตได้ในช่วงฉลองชัยชนะเพื่อนๆนักแข่งทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องต่างเข้ามายินดีกับชัยชนะของเขาโดยความที่บุคลิกของแลนโดที่เป็นคนยิ้มง่ายคุยได้กับทุกคนทำให้เมื่อเขาประสบความสำเร็จทุกคนต่างร่วมยินดีกับเขาอย่างจริงใจความพยายามของแลนโดตลอด ห้า ฤดูกาลที่ลงแข่งในฤดูกาลที่ หก ชัยชนะครั้งแรกของเขาก็มาถึงจนได้เล่นเอาเจ้าตัวน้ำตาแตกกันเลยทีเดียวนะครับชัยชนะครั้งนี้ทำให้แลนโดกลายเป็นนักขับจากสหราชอาณาจักรคนที่ ยี่สิบเอ็ด ที่คว้าชัยชนะในกลางปีได้เป็นนักแข่ง Formula1 คนที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ นับตั้งแต่ฤดูกาลแรกในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ที่สามารถคว้าชัยชนะในรายการ Formula1 ที่สำคัญเขายังเป็นผู้หยุดสถิติชัยชนะของแม็กครั้งที่ สาม ติดต่อกันที่ไมอามี่ลงได้อีกด้วยเรียกได้ว่าเกิดสถิติขึ้นมามากมายกับชัยชนะของ Lando Norris ในสนามนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับพลพรรคสีส้มและแฟนๆของ Lando Norris ด้วยนะครับ ปิดท้ายด้วยผลการแข่งขันสนามที่ หก กับไมอามี่กรังปรี สองพันยี่สิบสี่ กันครับ ผู้ชนะในสนามนี้เป็น Lando Norris ตามมาด้วยแม็กเวอร์สตาเปนชาร์ลเลอแคร์ในอันดับที่ สาม ที่ สี่ เซอร์จิโอ เปเรส ห้า คาร์ลอส ไซ หก ลูอิส แฮมิลตัน เจ็ด ยูกิ ซึโนดะ แปด จอร์จ รัสเซล เก้า เฟอร์นันโด อลอนโซ เอสตบาน โอคองในอันดับที่ สิบ สิบเอ็ด นิโค ฮักเกนเบิร์ก สิบสอง เปียร์ แกสลีย์ สิบสาม ออสการ์ พีอัสตรี สิบสี่ โชกวนยู สิบห้า แดเนียล ริคเคียโด วันทลีบอทาร์ในอันดับที่ สิบหก สิบเจ็ด แลนซ์ สโตร สิบแปด อเล็กซานเดอร์ อัลบอน สิบเก้า เควิน แมกนูเซน และปิดท้ายด้วยผู้ที่ไม่จบการแข่งขัน นั่นก็คือโลแกน ซาเจนนั่นเองครับ อัปเดตคะแนนแชมป์โลกสิบอันดับแรกประเภทนักแข่งในตอนนี้ อันดับที่ หนึ่ง ยังคงเป็นแม็กเวอร์สตาเปนตามมาด้วยเซอร์จิโอ เปเรส ชาร์ล เลอแคร์ Lando Norris คาร์ลอส ไซ ออสการ์ พีอัสตรี จอร์จ รัสเซล เฟอร์นันโด อลอนโซ ลูอิส แฮมิลตัน และยูกิ ซึโนดะ ส่วนคะแนนประเภททีม อันดับ หนึ่ง ก็ยังคงเป็น Red Bull Racing อันดับ สอง Ferrari สาม McLaren สี่ Mercedes ห้า Aston Martin หก Visa อาร์ บี เจ็ด Haas Formula One Team แปด Alpine เก้า Williams และ สิบ Kick Sauber ครับ โดยสนามถัดไปจะเดินทางไปแข่งขันกันที่อิโมลาอิตาลี ใครจะสามารถคว้าชัยชนะมาครองได้ ก็ต้องคอยติดตามรับชมกันนะครับ ก่อนจะจากกันไป หากใครที่มองหายางรถยนต์คุณภาพเยี่ยม อย่าลืมนึกถึง Pirelli Authorized Distributor by เอ ที วี Thailand ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายยาง Pirelli ที่มีขนาดยางครอบคลุมรถมากที่สุดในประเทศไทยกันนะครับ หากท่านใดสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook Pirelli Authorized Distributor by เอ ที วี Thailand หรือทาง ไลน์ โอ เอ แอท pirelli dot thailand ได้เลยนะครับ สุดท้ายหากมีประเด็นไหนที่ผมผิดพลาดหรือตกหล่น ทุกคนมาช่วยเสริมเพิ่มเติมไปที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเช่นเคยนะครับ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กับพวกเราหน่อยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับสำหรับการสนับสนุนช่อง Motorsport ช่องนี้สำหรับเรื่องราวในวันนี้มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ